วิธีแก้กรรมแบบทันใจให้เงินไหลมาเทมา ทำตามนี้ เงินดีไม่มีขาดมือ ใครกำลังดวงตกเงินไม่พอใช้ ใครที่กำลังดวงตก ทำอะไรก็ไม่ขึ้น เงินขาดมือ สิ่งหนึ่งที่สำคัญอาจจะมาจากกรรมเก่าที่เคยทำไว้ และส่งผลยาวนานจนถึงปัจจุบัน โดยอาจมีเจ้ากรรมนายเวรตามรังควานอาฆาตมาตร้ายอยู่ วิธีที่จะแก้ไขที่ต้องพิจารณาเป็นอย่างแรกก็คือ ต้องย้อนกลับไปพิจารณาจากสิ่งที่เราทำมา ว่าความประพฤติของเรานั้นถูกต้องถูกทำหรือไม่ และต้องหาสาเหตุให้เจอว่าเป็นเพราะอะไร ซึ่งคุณควรจะต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อนถึงจะแก้ได้ จากนั้นก็คือการไปสร้างความดี โดยเคล็ดวิชาจากครูบาอาจารย์ที่จะแนะนำในวันนี้ สามารถแก้ดวงตกที่มาจากกรรมเก่าได้ โดยวิธีต่อไปนี้ หนึ่ง ให้รักษาศีลห้าอย่างมั่นคง การรักษาศีลห้าเป็นเครื่องมือสำคัญที่ป้องกันไม่ให้เราไปละเมิดกรรมไม่ดีต่อผู้อื่น แต่ถ้าดวงตกหนักมากอาจจะต้องไล่ขึ้นไปอีกเป็นศีลแปด ศีลสิบ หรือถึงขั้นต้องบวชเพื่อถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด อาศัยร่มกาสาวพัสเป็นเกราะป้องกัน สอง ใส่บาตรทุกวัน การใส่บาตรทุกวันเป็นการเสริมบุญให้กับตัวเองแบบง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้โดยไม่เบียดเบียนใคร และเพิ่มบุญได้ทุกวัน สาม ทำสังฆทานใหญ่ เคล็ดวิชานี้มาจากครูบาอาจารย์ท่านสำคัญบอกเอาไว้ โดยท่านเคยเมตตาให้กับคนดวงตกมาแล้วมากมาย และเกิดผลดีทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีหลายท่าน นักการเมือง ทหารระดับใหญ่ของประเทศ นักธุรกิจการค้า หรือคนทั่วไป สิ่งของที่ต้องเตรียมและวิธีการให้ทำดังนี้ ของที่ต้องเตรียม อาหารคาวหวานให้ครบ น้ำสะอาด ดอกไม้ธูปเทียน วัตถุทานที่จัดเป็นปัจจัยสี่ คือ เครื่องบวชพระไตรจีวร บาตรพระพร้อมตาลปัตร ยารักษาโรค ของใช้ของสงฆ์ต่างๆ ตามที่สมควร และหนังสือธรรมะหนึ่งเล่ม พระพุทธรูปประจำวันเกิดของตัวเอง ให้หน้าตักเก้านิ้วขึ้นไป วัสดุใดก็ใช้ได้ทั้งนั้น ถาดเงินหนึ่งถาดเอาไว้ใส่อาหารคาวหวาน ถาดทองเหลืองหนึ่งถาด เอาไว้ใส่ของสงฆ์และพระพุทธรูป หากิ่งไม้สามง่ามหนึ่ง เหมือนเวลาเราทอดผ้าป่า วิธีการ หนึ่ง ถวายสิ่งของกับพระสงฆ์ที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดที่ตนเองอยู่ หรือพระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญสูงเท่าที่เราจะหาได้ สอง ตั้งจิตถวายแด่พระพุทธเจ้า หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์หรือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ เพื่อให้อานิสงส์ของบุญทวีคูณมากขึ้น สาม เวลาถวายให้เอากิ่งไม้นั้นตั้งขึ้น เอาผ้าไตรจีวรนั้นพาด พระสงฆ์ท่านจะรับและชักออกไป สี่ กรวดน้ำอุทิศบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร เมื่อเสร็จสิ้นพิธีการ แต่ถ้าท่านใดที่ดวงตกและไม่มีเงินจริงๆ หรือไม่สะดวกที่จะไปไหนมาไหน ก็ให้เร่งถือศีลห้าและสวดมนต์และทำสมาธิ ซึ่งถือเป็นการสร้างบุญเบื้องต้น โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว หรือหากไม่มีเงินอาจจะทำความดีโดยใช้แรงกายแทนก็ได้ โดยการไปเช็ดถูปัดกวาดลานวัด ทำความสะอาดหน้าพระประธาน พระพุทธรูปที่รายล้อมอยู่ตามศาลาวัด ขนทรายขนปูนเข้าในวัด ไปช่วยกิจของสงฆ์ ล้างจาน กวาดวัด ล้างห้องน้ำ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นของส่วนรวม แล้วอุทิศบุญที่ทำนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร พร้อมอธิษฐานขอให้เป็นสังฆทานก็ได้ทั้งนั้น สี่ สวดมนต์และทำสมาธิทุกวัน การสวดมนต์เป็นการทำเพื่อปรับฐานบุญ และทำให้ตนเองเกิดมงคล ส่วนการทำกรรมฐานเพื่อแก้กรรม ควรนั่งสมาธิและวิปัสสนาต่ออย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที เมื่อออกจากสมาธิแล้ว ให้เจริญภาวนาแผ่เมตตา อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทันที โดยเจาะจงเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังตามมารังควานด้วย ห้า สงเคราะห์ปล่อยสัตว์ ลองปล่อยปลาหมอหรือปลาไหลวันละแปดตัวทุกวันติดต่อกันเจ็ดวัน หรือให้ครบเจ็ดครั้งในหนึ่งเดือน จะช่วยแก้กรรมเก่าได้ เพราะการปล่อยสัตว์ถือเป็นการกระทำที่ได้บุญมาก โดยให้เราไปที่ตลาด แล้วบอกแม่ค้าว่าให้เลือกปลาที่คิดว่ากำลังจะฆ่าให้หน่อย แล้วนำปลาไปปล่อยในแหล่งน้ำที่สมบูรณ์ เพื่อให้มันรอดตายได้ รับรองว่ายิ่งได้ผลมากขึ้นหลายเท่า หก ร่วมสร้างถาวรวัตถุใหญ่ๆทางพระพุทธศาสนา ให้ร่วมสร้างพระพุทธรูป โบสถ์ วิหาร หรืออะไรก็ตามที่เป็นของใหญ่ๆ และเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มาก เพราะทานที่ยิ่งใหญ่จะก่อให้เกิดโชคลาภ อย่างไรก็ตาม การร่วมบริจาคไม่จำเป็นต้องเป็นเงินมาก แต่ต้องให้ตรงหรือมากกว่าจำนวนที่ตั้งใจไว้ อย่าเสียดายเงินที่ทำ แค่นี้ก็จะได้บุญตามที่วาดหวังเอาไว้อย่างไม่ยาก หากจิตใจคุณพร้อมต่อการให้จะทำบุญด้วยวิธีไหนก็ไม่สำคัญ ขอแค่ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ แล้วผลของความดีที่ทำนั้นก็จะตอบสนองกลับคืนสู่คุณได้อย่างไม่ยากเย็น กรรมเก่ามีจริง คนทั่วไปมักชอบพูดกันว่า กรรมตามสนองชดใช้เวรกรรม แต่จะมีสักกี่คนที่เชื่ออย่างจริงๆจังๆ ส่วนมากแล้วจะเป็นพวกเชื่อแต่ปาก พูดตามความเคยชิน ที่พูดเช่นนี้ เพราะสังเกตว่า คนที่พูดเรื่องกรรมดีกรรมชั่ว เขาพูดโดยที่ตัวเขาไม่ได้เชื่อว่ามีจริง เพราะถ้าเชื่อว่ากรรมมีจริง ทำไมเขาจึงยังทำความชั่วอยู่อีก คนที่ประพฤติแต่กรรมดีในชาติปางก่อน สิ่งที่ได้รับในชาตินี้คือสิ่งที่ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตา ผิวพรรณ เชื้อชาติ วงตระกูล รวมทั้งมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีชีวิตตั้งอยู่บนความสุขสบาย แต่คนที่สร้างผลกรรมแต่ชาติปางก่อน สิ่งเป็นกรรมย่อมย้อนกลับคืนสนองในชาตินี้ คือความทุกข์ยากลำเค็ญ รูปร่างหน้าตาชั่วช้าอัปลักษณ์ มีวงตระกูลที่ต่ำต้อย ดำเนินชีวิตอยู่บนความทุกข์ทรมาน แม้นว่าจะเชื่อเรื่องกรรมแห่งกรรม แต่คนเรามักจะมีความคิดว่าอีกนานกว่าที่กรรมจะตามทัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว เวลานี้ดูเหมือนว่าการเดินทางของกรรมมันจะรวดเร็ว จนเราคาดไม่ถึง หากสังเกตก็จะพบว่าเวลานี้คนที่สร้างเวรกรรมทำเข็ญกับคนอื่น ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้า ชาตินี้ผลกรรมก็ตามทันแล้ว คนร้ายที่ยิงคนตายตอนเช้า ปรากฏว่าตอนสายๆ ตำรวจก็ตามจับตัวมาลงโทษได้แล้ว การติดคุกติดตารางเหมือนไม่ต่างกับการตกนรกทั้งเป็น บางคนทำใจไม่ได้ที่จะต้องมาติดคุกติดตาราง ท้ายที่สุดก็ต้องตรอมใจตายในคุกนั่นเอง